ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเซลเอนะครับผมเซลเอเบสคาร์ออโต้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นตัวTOYOTA FORTUNER นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับผมเครื่อง 2.7V นะครับขับ 2 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบรถนะครับผมก็คือตัวนี้จะเรียกว่าหน้ายักษ์นะครับผมหน้ายักษ์ปี 2009 นะครับผมปี 2008จน2009 ครับผมขอโทษทีนะครับ ตัวนี้นะครับผมไฟครับ เนาะเราอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ลูกค้าอันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่าน้องเข้าใหม่จริง ๆ นะครับ เข้าใหม่สดๆจริง ๆ นะครับผมก็แค่ล้างทำความสะอาดเนาะ นะครับ ตัวนี้ เหมาะมากกับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ช่วงน้ำมันแพงนะครับผม สามารถใช้แก๊สได้นะครับผมตอนนี้เรามีติดแก๊สมาให้พร้อมแล้วนะครับ ในช่วงน้ำมันแพงก็สลับกับเบนซินแก๊สนะครับผม
อันนี้เป็นแก๊สอะไรคะพี่
ตัวนี้เป็นแก๊ส LPG ครับผมแก๊ส LPG นะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ ในช่วงนี้เนาะก็แนะนำได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับ สวยงามครับผม นี่นะครับ น้องใหม่จริง ๆ นะครับ น้องใหม่จริงๆนะครับ อันนี้ยางใหม่นะครับ ผมยางปี 2021 นะครับผม นะครับ ขอบ 17 ครับผม นี่ครับดูดอกครับ ดูดอกสวยงามครับ ดอกหนาปึกเลยนะ ช่วงล่างแน่นปึกแอร์เย็นเฉียบนะครับ ผมอันนี้ขับมาเองนะครับ นุ่มจริงๆนะครับ ขับไปไม่มีสะดุดไม่มีปัญหานะครับผม น้องใหม่ครับ น้องใหม่แนะนำเลยนะครับ ราคาไม่แรงไม่แพงนะครับ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี rack ให้นะครับผม rack หลังคาอันนี้ไว้ขนของได้นะครับ ไว้ขนของใส่สัมภาระได้นะครับ เวลาที่เราจะไปเที่ยวเนาะจะไปเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็เอาสัมภาระขึ้นไปไว้ได้เลยนะครับผม หากลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเราเป็นอาณาจักร SUV นะครับ ซึ่งมีรถ SUV นะครับ เยอะที่สุดในย่านของมีนบุรีนะครับผม หรือจะจำง่ายๆเลยก็คืออาณาจักรเบสคาร์ออโต้นะครับเบสคาร์ออโต้นะครับผมจะ เดี๋ยวให้ทีมงานนะครับสาดดูภายนอกนะครับผม กระจกโครเมียมนะครับ นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ช่วยเสริมนะครับในการมองนะครับ ระยะไกลนะครับ ผมตัวนี้เป็นระยะไกลเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะครับครับ เดี๋ยวเราจะมา พาชมภายในนะครับผม นะครับคันนี้นะครับพวงมาลัย multi นะครับผมพวงมาลัย multi เนาะ เครื่อง 2.7V นะครับ ขับ 2 เนาะ จอ touch screen นะครับ เป็นจอ touch screen นะครับผม ตัวนี้ก็จะมี ตัวขับ นะครับตัวขับกำลังเสียงให้นะครับผม กล้อง กระจกมองหลังนะครับบันทึกกล้องนะครับผมบันทึกอันนี้เราจะบอกว่าเข้าใหม่จริงๆเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามา เกียร์ออโต้ครับ โอเคเบาะนะครับสวยงาม ครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้าเนาะ นะครับ แล้วก็เบาะด้านคนขับนะครับปรับไฟฟ้านะครับผมปรับไฟฟ้านะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับผมเป็นรถครอบครัวที่ กว้างขวางนะครับกว้างขวางแล้วก็ค่อนข้างที่จะรองรับนะครับรองรับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะครับจะบรรทุกจะขนของอันนี้ ได้เต็มที่เลยนะครับผม ถ้าในกรณีนะครับลูกค้า จะบรรทุกนะครับจะบรรทุกหรือว่าจะใส่ของนะครับลูกค้าก็พับเบาะนะครับผมพับเบาะได้เลยนะครับก็จะกว้างขึ้นไปอีกนะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับลูกค้าได้หมดนะครับแล้วแต่ว่า ลูกค้าสะดวกใช้แบบไหนเนาะ ลูกค้าสะดวกใช้แบบไหนนะครับก็พับได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น จะบอกว่า รถโตโยต้าเนี่ยครับผมมันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะยอดนิยมอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของการใช้งานเนาะความคุ้มค่านะครับ อันนี้เราขอแนะนำเลยนะครับผมรุ่น Toyota Fortuner นะครับ 2.7V ขับ 2 นะครับผมอันนี้ บอกเลยคำเดียวว่าคุ้ม นะครับคุ้มแน่นอนได้ไปยังไงก็คุ้ม ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดู ด้านหลังนะครับว่า มันใส่ของได้เยอะขนาดไหนนะครับถ้าลูกค้า ไปกันหลายคนอย่างที่บอกนะครับก็คือครอบครัวใหญ่เนาะก็ พับลงมานะครับแล้วก็นั่งด้านหลังนี้ได้อีกแต่ถ้าไม่ได้ใช้ต้องการบรรทุกใส่ของขนสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้เลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับแอร์หลังก็มีนะครับผมรุ่นนี้ปีนี้มันมีแอร์หลังแล้วนะครับลูกค้ามีแอร์หลังแล้ว พิเศษขึ้นมาเห็นไหมครับ มีจอให้อีกจอเพดานนะครับผมจอเพดาน
ก่อนอุปกรณ์ยังอยู่อะพี่
อุปกรณ์ครับมาดูอุปกรณ์กันว่าอยู่ครบไหมอันนี้น้องใหม่จริงๆนะครับอุปกรณ์ครบนะครับผม จะมีทั้ง นี่ครับตัวไขนะตัวไขตัวแม่แรงนะครับผมมีครบนะครับ โอเคไปเก็บไว้เนาะ อันเนี้ย ใหม่จริงๆ สดจริงๆนะครับ ใหม่สดนะครับผม สีก็สวยนะครับ สีก็สวย เรียกง่ายๆว่าได้ไปคุ้มมากนะครับได้ไปคุ้มมากนะครับ โอเค